เกินนะครับทั้งนอกทั้งในนะครับไม่มีใครยอมใครถูกคู่จริงๆครับคู่นี้โอ้โหสี่ยกแรกนี่แลกกันสนุกดูเดือดพลิกไปพลิกมานะครับสถานการณ์ตอนนี้ชิงดำเดินเบียดอย่างเดียวนะครับเข็มเพชรเอาเลยครับมีแข้งขวานำไปก่อนพยายามจะปล้ำใน ดูว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับต้องขยันออกอาวุธกันนะครับ
แม่โอ้โหโอกาสใครที่ตอนนี้ขยันเข้าทำนี่มีโอกาสชนะไปโล่เงิน
เป็นมวยที่ออกอาวุธกันค่อนข้างจะมีนะอ้าวหมัดซ้ายครับโอ้โหหล่นเลยครับหมัดเดียวหมัดเดียวลิเกเลิกเลยครับ โอ้โหช็อกอีกแล้วครับ ซ้ายตรงครับ
โอ้โห ไม่เหลียวแลเลยนะครับ
โอ้โหทิ่มซ้ายไปตรงๆนี่เต็มปลายคางพอดีเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูภาพช้าหน่อยนะครับโอ้โหทำมาเยอะมากเลยนะครับเตะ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 โอ้โหแต่ว่าหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยโอ้โหนี่สะใจสะใจเอาขอดูภาพช้าอีกทีหนึ่งเอา